แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้า 8 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 1.3 ข้อ 1 เติมคำตอบพร้อมเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง ข้อ 1 ตัวประกอบทั้งหมดของ 17 ได้แก่ 1 และ 17 มีตัวประกอบเพียง 2 ตัว เพราะฉะนั้น 17 เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบเพียง 2 จำนวนคือ 1 และ 17 ข้อ 2 ตัวประกอบของ 26 ได้แก่ 1 2 13 และ 26 26 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบมากกว่า 2 จำนวน คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ป.6 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจ แอดไลน์ ID Happy Life 889 3 ได้แก่ 1 3 11 และ 33 33 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบมากกว่า 2 จำนวน ข้อ 4 ตัวประกอบทั้งหมดของ 89 ได้แก่ 1 และ 89 89 เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบเพียง 2 จำนวนคือ 1 และ 89 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้า 8